ท่านแรกอาจารย์บอมศิลป์เปสรสกุลผู้ให้โอวาทท่านที่สองอาจารย์ทรงวิทย์ทรงประจักษ์คุณผู้ประกอบพิธี ท่านที่สามอาจารย์พยากรพงษ์พานุเดชผู้ประกอบพิธีมหาสนิทและผู้อัญเชิญพระวจนะ ท่านที่สี่คุณฤทธาจีนบัวเจ้าบ่าว ท่านที่ห้าคุณชัชวาลพดุงวรศิลป์ เพื่อนเจ้าบ่าว ท่านที่หกคุณร่วมฉัตรปักจันทร์เพื่อนเจ้าบ่าว ท่านที่เจ็ดคุณวิมุกเศรษฐนันท์เพื่อนเจ้าบ่าว และเด็กเชิญพานแหวนเด็กชายอานัทวงแก้วและเด็กชายมัทธิวปารมี ถึงเวลาที่เราทุกคนรอคอยในวันนี้นะครับ กับผมขอเชิญขบวนเจ้าสาวเข้าสู่พิธีสมรสครับ อันดับแรก ขอเชิญเพื่อนเจ้าสาวครับ คุณแก้วนภาโพธิ คุณวนิดาบุญรักษา คุณกนกวรรณเทพตะขบ และตามด้วยเด็กโปรยดอกไม้นำขบวนเจ้าสาวได้แก่ เด็กหญิงนาเดียเปสรสกุล เด็กหญิงนาดาเปสรสกุล เด็กหญิงจรัชยาชูสัง เด็กหญิงภูสนิสาศรีเจริญ และบัดนี้กระผมขอเชิญเจ้าสาว คือคุณสุภัตราสมใจ และคุณพ่อสัญญาเข้าสู่พิธีมงคลสมรส ขอเชิญที่ประชุมลุกขึ้นยืนเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าสาวครับ